น้องปรบมือสวดๆเนี่ย ปาดอีหลามาผู้งามคักแท้ซื้อว่าจังไดครับ
ซื้อน้องแพรว่าจ้า
อีหลาน้องแพ้ว่ามาจากบ้านใด
มาจากบ้านโนนแค้นจ้าอำเภอพยัคฆ์จ้า
อ๋อ โอ้คือหมอลำซิ่งสิลูก
ห้องเพ่งตะโดนระบลูก
โดนแล้วจ้า
ครับเดี๋ยวนี้เฮ็ดอีหยังอยู่เรียนหนังสือแล้วก็ไปลองเพลงพร้อมแม่นบ่
แมนจ้า
อยู่รถแห่คณะใดก่อน
รถแห่เด่นเศร้าจ้า
โอ้ย มาถือใจข่อยคักแต่เนาะเนาะ เดี๋ยวมึงตุปูอยู่ว่ามันตุ๊กตาหนังจีนไว้หรอ เมื่อนี้มากครับไผครับ
มากับแม่กับพี่จ้า
เอาอีพ่อเด้พ่อบ่มาบ่
พ่อไปเฮ็ดงานอยู่ภาคใต้จ้า
จ้า อีหลามีพ่อจะคน
คนเดียวจ้า
ไปหาหลอก เขาผิดกันกับผัวซะละ
มันอกมันใจยิ้มแย้มแจ่มใสอายุจักปีก็ลูก
11 ปีจ้า
11 ปีมื้อนี้มาโซ่โตซื่อๆแม่นบ่คือมาสมัครอยู่กับพ่อ
มาสมัครอยู่กับพ่อบอยเลยจ้า
โอ้ยมาสิเลี้ยงลูกคนหลายแต่โน สิได้เลี้ยงลูกเจ้าของบ่น้อมบานเนี่ย สิมาสมัครสิมาเป็นนางเอกบ่
แมนจ้า
มันล่ำเป็นบ่หลัง
ล่ำเป็นไปโลก
เป็นจ้า
เอาล่ำให้ฟังดูสั่นกันว่าล่ำเป็น
เดชะบุญหนุนคำ ได้มาลามจนถึงที่
ฮอดบ่ทาเสียงแค้นเลย
ก้าวขึ้นสู่เวที ไฟนีอ่อนส่องหน้า ข่าวจ้ารามแสง บนเวที ส่องแจงแสงส่องละอองสี ลัศมีแผ้วพราวทอแสงปะลมไหล
เอาสวดๆเนี่ยเอาละลูกเดี๋ยวนั่งเอกสิตกใจ
โอ้ยกูอยาก
ฟังเด้อนั่งเอกผู้อยู่ทั้งหลังอยากอายเด็กน้อยเด้อ
กลับไปเป็นเด็กหน่อยคือเก่าได้ว่า
ปาโธบ่เคยเห็นจักเทือเอิ้นมาเด็กอัจฉริยะได้ว่าเป็นหลานเจ้าภาพว่าสั่นปากเคียงเว้าเป็น อันใดก็แม่จ๋า บอดบอยบ่รับเกียรติในบอดบอยเลยภาษาอีหลายังเรียนหนังสืออยู่เนาะแต่สีมาในช่วงมือหยุดหรือมือปิดเทอมมาแจมกับรุ่นพี่เพิ่นฝากไว้แน่น้องแพรวาครับจากอำเภอพยัคฆ์เอาอีหลานี่เด้
ค่ะสวัสดีค่ะน้องน้ำมนต์ประวัติรัตน์หมอลำใจเกินร้อยค่ะ
น้องน้ำมนต์ใจเกินร้อยอันนี้ก็เรียนอยู่คือกันนะครับกลับมาเป็นช่วงพาร์ทไทม์ในช่วงปิดเทอม
อันนี้แค่ปีก่อนนี่
อายุจักปีก็ลูก
11 ปีค่ะ
เอามาแตกต่างกันอีนั่นทำไม นี่นั่นกับ11นี่กับ11
อันบุญผู้นี้ก็เป็นจังหนึ่งแต่อันผู้นี้สงสัยเพิ่นนั่งยองย่อเฮ็ดที่ไหนบุ บ่แน่ที่จังน้อยยืดทางนี่ได้เป็นนั่งสาวไทยก็บอกบ่ถือคือกัน
เมื่อมันพอกับแม่มันกินต้มอึ่งเลยจังเซิร์กัน
เอามานี่พระโอรสหน่อยนะครับอันนี้มาประจำใจเกินร้อยนะครับพี่น้องก็ติดตามความเกินไว้อยู่ตลอดน้องกาฟิวหมอลำใจเกินร้อยครับครับบักลาสิมาเป็นพระเอกแม่นบ่
แน่นอนครับ
คุย
เป็นไง
เด็กน้อย สมัยนี้มาเก่งครับแต่ว่าแน่นอนครับว่าสั่น คันให้เป็นพระร่องเด้
เบาครับ
คันเป็นพระเอกอีหลีล่ำได้บ่
ลำใดครับ
เอาล่ำให้แม่ให้ยายเขาฟัง ฟังเด้อยายเด้อ
ฟังเด้อแม่
ฟังแล้วโจกเงินให้หลานพร้อม
ราตรีใสแจ่มแจ้ง แสงจันทร์ส่องมองสลัว บนนภากำลังมัวมืดบังปีทาง ในส่วนการของเสี่ยวเพียงคืนเดียวสิพ่อแม่ เจริญสุขมาเด มวลแฟนแฟนมานั่งล้อม ในโอกอมอุ่นมโน วาดบทบาทบอกโกสำเนียงบอขันสนอกาบเชียงก่อนบ่ไพเลาะโอดอภัยให้หลานบาง อย่าปลดปางว่างถิ่มแก้มดินปนแห่เด้อแม่เด้อ แฟนๆเอ้ยโปรดสงสารหลานแน่ศิลปินลูกผู้ไทยอยากอายท่านย่านบ่มอง
ไข่ข้ามหมากแล้วแม่คอยอ่ะ
อดสายชิมตอนน้อง กล้วยดอนตอนมันยืดอดสาร้องชิมลึดแก้วมะนาวซ้ำข้าวพอ ของดีน้อไปหน้า มวลศรัทธาอย่าเพิ่มไหล แฟนๆเย้ยอดสายแง่ขั้นทอนใหม่ ซ้ำใดแม่นทอนคำแม่นทอนคำ เด้อแฟน ขอบคุณครั
ก็ต้องยอมรับว่าเด็กน้อยสมัยใหม่นี่เสียงดีล่ำได้อีหลี
บ
อีนี่เนี่ย
บักลาคันล่ำเก่งล่ำได้ดีปานนี่ล่ำเป็นพระเอกแท่นอายเสด้อมือแรง
โอ้ย ไอ้พนัก
เขาก็พอเขาหญิงนี่ไม่ได้จังไหน
เท่าจังได้เหลียวเบิ่งแฟนคลับข่อยนี่ยังมองว่าข่อยเป็นพระเอกน้อยอยู่นี่นี่
เศร้าเศร้า
ตะกี้ก็เป็นพระเอกน้อยระเบียบคนนี้เนาะแม่เนาะ
เออแบบตะกี้
เด็กกี้เขาจะว่า
ตะกี้แม่ข่อยเป็นสาวนี่แล้วขับรถน้ำผุนนี้เดี๋ยวนี้ย่างบ่ได้แล้ว แฟนคลับข่อยเทละรุ่นโอ้ยเบิ่งแง่งเอาลูกเอาหลานอันนี้คือนะอนาคตของหมอลำครับจะต้องมีรุ่นต่อไปเป็นก้าวแรกเสียงอาเสียงบทท่านได้ดีหน้าตาสิบทท่านรอท่านสวยแต่ก็ต้องขอโอกาสนะครับให้พี่น้องซอยสนับสนุนคอยปั่นคอยขัดคอยเก่าซอยกับหมอลำใจเกินร้อยให้ได้มีผู้สืบสานให้หมอลำเฮาได้อยู่ยงคงกระพันกับแผ่นดินอีสานของเฮาตลอดไปเมื่อนี้